สวัสดีค่ะ เมยนะคะจาก ZOFT The Fabric Gallery ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้าน Urban Reserve วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเยี่ยมชมบ้านของคุณลูกค้ากันนะคะว่า บ้านแต่ละห้องเนี่ยจะใช้ฟีเจอร์ผ้าม่านแบบไหนบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ จุดแรกตรงนี้ก็คือห้องโถงนะคะ ซึ่งเป็นห้องโถงมีความพิเศษคือจะเป็น Double Volume นะคะ แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่นะคะที่เอาไว้รับแสงธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ที่เราต้องการก็คือว่าจะสามารถติดผ้าม่านยังไงนะคะ ให้สามารถเปิดปิดง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการแนะนำให้ลูกค้านะคะ ใช้เป็นระบบ ม่านลอนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นรางมอเตอร์นะคะ เพราะว่าข้อดีของรางมอเตอร์คือถ้าโถงสูงประมาณ 6 เมตรกว่าถึง 7 เมตรเนี่ยเราก็สามารถแค่สั่งการด้วยมือสัมผัสนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถเปิดหรือปิดผ้าม่านได้ตามต้องการค่ะ แล้วก็ใช้เป็นผ้า blackout sanitize ที่ป้องกันไรฝุ่นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกันแสงได้ 90-95% เลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ชั้น 1 อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เราเข้ามาอยู่ในโซนของห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ จะมี mood and tone ของการตกแต่งนะคะ ด้วยเป็นแบบคิ้วบัวสีขาวนะคะ ไล่ตั้งแต่ฝ้านะคะ ลงมาถึงตรงตู้นะคะ แล้วก็มีการตัดด้วย top หินเป็นสีดำนะคะ พื้นเนี่ยลูกค้าจะเลือกเป็นหินอ่อนสีขาวอมเทาแบบ white Carrara นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mood and tone ของผ้าม่านนะคะ ก็ยังคงธีมที่เป็นสีเทานะคะ เป็น blackout sanitize คือผ้าม่านกันไรฝุ่นนะคะ แต่ความแตกต่างจากโถงบันไดก็คือว่าตรงนี้มีพื้นที่ร่องฝ้าที่กว้างขึ้นนะคะ เราสามารถติดได้ทั้งม่านทึบแล้วก็ผ้าโปร่งค่ะ ซึ่งผ้าโปร่งนะคะ ข้อดีของเขาคือ เราสามารถได้แสงที่นุ่มนวลนะคะ เวลาแสงแดดส่องเข้ามายังบ้านนะคะหนึ่งคือทำให้บรรยากาศ feeling ของห้องนะคะมันดูอบอุ่นมากขึ้นนะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็นห้อง home theater นะคะ สังเกตได้ว่า mood and tone การตกแต่งห้องนี้นะคะ จะเป็นโทนแบบ modern นะคะ แล้วก็ mood and tone ของผ้าม่านนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นผ้าม่านโทนสีเข้มนะคะ แล้วก็เลือกเป็นชนิดของเป็นผ้า black out ค่ะ ซึ่งประสบการณ์นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยกำลังมองหาฟีเจอร์ของห้อง home theater นะคะ หรือว่าเป็นแบบเหมือนจุดที่เราต้องการแบบดูทีวีให้ได้รับอรรถรสของการดูหนังอย่างแท้จริงเหมือนโรงหนังนะคะ เราก็จะแนะนำเป็นผ้า black out นะคะ เพราะมันจะได้กันแสงได้แบบมืดสนิทเลยนะคะ แล้วก็สามารถซ่อนความร้อนออกไปด้วยนะคะทำให้ไม่รบกวนการดูหนังของคุณค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าห้องนี้นะคะ ลูกค้าเลือกจะเป็น Mood and Tone การตกแต่งห้องนะคะ ก็คือจะเป็นโทนแบบ Modern Luxury นะคะ แล้วก็มีผนังกุผนังด้วยเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือก Matching ของผ้าม่านด้วยโทนสีประมาณเป็นสีเทาเข้มนิดนึงนะคะ ยังคงเป็นม่านล็อกลอนนะคะ แล้วก็เลือกฟีเจอร์คือเป็นผ้า blackout นะคะ ซึ่งสามารถกันแสงได้ประมาณ 90-100% เลยนะคะ ทำให้ประสบการณ์การนอนของลูกค้านะคะ นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ค่ะ ไม่มีแสงมารบกวนตอนนอน ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ซึ่งชั้น 3 จุดที่เราเห็นนี้นะคะ ก็คือจะเป็นห้องพักค่ะ ลูกค้านะคะ ต้องการที่จะแบบเป็นบรรยากาศโปร่งโล่งสบายนะคะ ก็เลือกติดม่านลอนที่เป็นผ้าโปร่งอย่างเดียวนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องนอนแขกนะคะ บรรยากาศการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ มีงานไม้ผสมงานหินอ่อนนะคะ แล้วก็ไม้ปาเก้ก็คือจะเป็นสีไม้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็เลยเลือกเป็นผ้า blackout เช่นเดียวกันนะคะ กันแสง 100% ตรงนี้จะเป็นม่านพับนะคะ ม่านพับลอนถัด แล้วก็เป็นผ้าโปร่งค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงโซนนี้เนี่ยจะมีความชื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำให้ลูกค้านะคะ เลือกเป็นม่านม้วนนะคะกันเชื้อราแล้วก็ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ ตัวนี้เลย ซึ่งโทนสีที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็คือจะเป็นโทนสี ขาวอมเทาค่ะ ฟีเจอร์ก็คือจะเป็นตัวอุปกรณ์สีขาว ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ห้องนอนแขกนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องเนี้ยถูกตกแต่งนะคะ เป็นสไตล์แบบ Modern Luxury เช่นเดียวกันนะคะ ตรงระแนงเนี่ยจะเป็นแบบระแนงไม้นะคะ ผสมกับตัวหินอ่อน ภาพรวม Mood and Tone ทั้งหมดเนี่ยยังคงเป็นธีมสีออก น้ำตาลขาว ลูกค้าก็เลยมีการเลือกผ้า blackout นะคะ โทนสีเทานะคะ เพื่อมาเบรกให้เกิดความโมเดิร์นขึ้นค่ะ แล้วก็เลือกเป็นม่านลอนค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ มีความน่าสนใจก็คือจะเป็นแบบรางดัดโค้งตัว L ที่ค่อนข้างยาวเลยนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นรางดัดโค้งแบบมาดัดหน้างานได้เลยอะค่ะ ค่ะก็เป็นไงบ้างคะ Mood and Tone การตกแต่งบ้านนะคะของคุณเอก-คุณแนทนะคะ หวังว่าจะเป็น inspiration ในการตกแต่งบ้านให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหา แนวไอเดียการตกแต่งบ้านอยู่นะคะ ไม่มากก็น้อยและเรานะคะ ZOFT The Fabric Gallery นะคะ ก็ยินดีเป็น solution ให้กับคุณลูกค้านะคะ ในเรื่องของผ้าตกแต่งบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านผ้าบุเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็พวกม่านพับ ม่านม้วน แล้วก็ระบบรางมอเตอร์ต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวเมื่อจะแปะลิงก์รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้ข้างล่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ